สวัสดีชาวโซเชียลแคมทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง ไอแอลโอรส กับไอเนวัดดาว หรือดาบเนวัดดาว ผมไม่เข้าใจจริงๆครับ ไอ้สองตัวเนี่ย มันแย่งกันเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สอง ของฝั่งคน ไม่อยากรู้จริงๆพวกมึงอะ เลือกตั้งสอสอกันเรื่องไงกูไม่เข้าใจจริงๆแย่งกันเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองคนนั้นตีคนนี้คนนี้ตีคนนั้น ท้ากันเหมือนเด็กเกรียนอะเด็กปัญญาอ่อนอะมึงรู้จักไหมเด็กปัญญาอ่อน เฮีย ถ้ามันวัดสองวัดไซมวยลุมพินอกลุมพินีเฮียมาเจอกูก็ได้นี่ พี่บอกให้ กูมวยวัด ตีวัดตีพระ ตีเก่งกับเด็ก ตบคนแก่ ตีกระเทย เป็นเรื่องธรรมดาของกูไอ้เหี้ย พวกมึงแม่งกาก บอกให้กระจอก หาทำเป็นยิงทำเป็นอะไรหาประทับแตกใส่หรือเปล่าไอ้เหี้ย แม่งมาว่าคนนั้นตีคนนี้ตี เป็นเรื่องเป็นราว ทำเป็นท้ากันเก่งกัน ไอ้ห่าอยากเจอกูเจอกูได้ไม่ว่า กูอะมวยวัด อยากได้เบอร์โทรกูอะ 08เล่า285 345กลุ่ม โทรมานะไอ้เหี้ยโทรมานะ เจ้าของเดียวกับเย็นเต็ก จะบอกให้ รู้จักไหมไอ้เหี้ย กูเนี่ย เบอร์กำมอส ฝั่งพระนคร รถถัง GMC เอาไม่ลง คนที่จะเอาลงกูได้อะมีแต่นิวเคลียร์เท่านั้นไอ้เหี้ย เอามาทำร้ายเชื้อโรคกู นะฮะ ทำเป็นเก่ง ไอ้หนองไอ้เนพวกนั้นน่ะ ทำเป็นกีบนงกีบหน้ารักพี่รักเหี้ยอะไร เขาเบ่งมึงออกมาไอ้เหี้ย
เบอร์ที่สาม
ทำเป็น เก่งแล้วอะไรไอ้เหี้ยอะไรที่ออกคลิปมาล่าสุดไอ้ XL แจว XL อะไรวะกูอยากเจอกูนี่ XXL ใครอยากตีกับกูให้มาหากูได้เลย กูอะวัดส่งวัดไซมาเลยกูไม่ได้แค่ ไอ้เนวัดดาวหรือไอ้ดาบเนกูต่อมึงสี่คนเลย ไอ้แอลรถกูต่อแม่งห้าคนเลยวัดไซมาเลย200 กิโลอยู่บึ้มดิตีกูเลยไอ้เหี้ย ถ้ามันเจ๋ง สัตว์ พูดเรื่องมึงแล้วแม่งเครียดแดกบีทแม่งโชว์เลยกู ฝากไว้แค่นี้แล้วกันกูอยากรู้เหมือนกันพวกมึงเก่งแค่ไหนเหี้ย ถ้ามันเจ๋ง ตีกันอยู่นั่นแหละปัญญาอ่อนเลอะเทอะ กูอะไม่เก่งหรอกเรื่องโชว์โซเชียลของโซเชียลแคมอะไรเรื่องอินเทอร์เน็ตกูไม่เลอะเทอะ สกปรกตัวโคกเหี้ย ทำมันเจ๋งทำมันคุย ถ่ายรูปกันทำมันออกทำมันลง YouTube เป็นแก๊งใหญ่ๆโตๆแม่งเกรียนอ่ะ อยากเจอพวกมึงเหมือนกันเฮียหากูได้นะตามตัวกูได้ กูอยู่ไม่ไกลหรอกกูอยู่ในโลกนี้แหละมึงหากูเอาเฮีย เก่งแค่ไหนคนเราเฮีย แค่นี้แล้วกันฝากบอกพวกมึงด้วย SMS มาหากูเบอร์กูบอกไปแล้วมึงรีฟังเอาเข้าใจไหม เข้าใจไหมเข้าใจไหมเข้าใจไหมจุ๊บจุ๊บ <laughs> สัตว์แค่นี้แล้วกันนะจุ๊บจุ๊บ